สวัสดีครับหนุ่มหล่อนะฮะ หน้ามน คนคุย ไม่ค่อยใหญ่ นะฮะครับนะ ชื่อว่าน้องบาสนะครับนะแม่นะฮะท่านผู้ชมครับนะฮะ เขานี่สุดยอดจริงๆนะครับนะฮะข้างบนเขียนว่าอะไรฮะ แปลว่า เธอหายไปหายไปจริงป่ะ ขยายหูด้วยนะครับนะฮะ เขา หล่อครับนะฮะนี่ครับนะเขานะฮะเขาครับนะผู้หญิงอาจจะชอบนะฮะสาวๆข้างนอกชอบไหม ชอบไหมฮะมีคนหนึ่งบอกว่าชอบครับนะฮะดีใจไหม มีคนหนึ่งบอกไม่ชอบนะฮะ ที่คอครับนะฮะขอกล้องหน่อยฮะ อันนี้เป็นนะฮะบีบีกันนะครับนะฮะ ขนาด9 มิลลิเมตรนะฮะ ยิงทะลุคอขาดเลยทีเดียวนะครับนะฮะใช่ไหมนะฮะขนาด9นะฮะใช่ไหมเขาเรียกขนาด9นะครับ ตัวนี้ครับนะฮะลายขนาดนี้ครับนะฮะ ครับนะฮะครับฮะเยอะไหมที่ตัวเยอะไหมฮะเยอะครับที่ตัวก็เยอะครับนะฮะนี่ครับขออนุญาตหน่อยครับเพราะว่าอย่างนี้ฮะคือคนที่สักได้ขนาดนี้ฮะเขาต้องมีเงินมีทองมากมายครับนะฮะ และที่สำคัญคือต้องมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะถ้าไม่มีเงินก็ต้องมีธุรกิจของตัวเองนะฮะเพราะว่าการสักมันบ่งบอกถึงว่าเราเนี่ยทำอาชีพอิสระ ใช่ไหมฮะเราชอบในสิ่งที่เราทำนะฮะเราไม่ใช่เกเรแต่เราชอบแบบนี้นะฮะต่างชาติเขา ยอมรับนะฮะคนที่สักนะฮะ คนที่เจาะคนที่สักเนี่ยเขายอมรับกันนะฮะแต่ว่าต้องมีเงินแต่ว่าหน่วยงานบางหน่วยงานไม่ยอมรับใช่ไหมแต่ว่าเรายอมรับตัวเองได้เพราะว่าเราเป็นคนดีนั่นเองนะฮะขอให้เป็นคนดีนะฮะ วันนี้มาทำอะไรครับ นี่สุดยอดเลยครับจากจังหวัดไหน สมุทรสาครนะฮะขายปลาด้วย <laughs> ไม่ได้ขายปลาที่สมุทรสาครมันเป็นแหล่งขายปลานะฮะนะฮะมากับคุณครูใช่ไหมโน่นคุณครูครับนะฮะ หล่อนมีผัวหรือยัง อ๋อคนนี้นะผัวของหล่อนเองนะฮะ คนโน้นครับนะเจ้าของกิจการหลายที่เลยทีเดียวฮะขายอะไรบ้างเรา ขายแมงกุดจีขี่ป่ะ ส้มตำนะฮะส้มตำนะสักกานะเลี้ยงเมียด้วยนะนะโอเคครับนะครับสุดยอดครับน้องบาสนะฮะเดี๋ยวเราเจาะแล้วนะน้องบาสนะฮะ เริ่มต้นการเจาะแก้มแล้วนะฮะเข้ามาครับคุณครูนะฮะมานั่งตรงนี้ครับเอ้านะฮะนี่เธอกลัวกล้องใช่ไหมนี่หน้าเธอนี่สัตว์ ไม่ต้องกลัวฮะเจาะแล้วครับนะฮะไม่เจ็บไม่เจ็บนะครับนะ ครับนะฮะเดี๋ยวเราจะไปรวมแก๊งกับกลุ่มศิลปินสีตรัง <laughs> สีตรังเอ้านะฮะมาเงยหน้าขึ้นนะครับนะฮะ บาสฟังเพลงพี่หรือยัง เอ้าขอทดแทนพระคุณพ่อไงฮะนะกลับไปเปิดเลยนะขอทดแทนพระคุณพ่อนะฮะพี่แจ็คแต่งเองร้องเองฮะเรื่องจริงนะฮะ ลงไปนานแล้วครับประมาณ2 สัปดาห์ได้ครับนะฮะผ่อนคลายนะครับน้องบาสนะครับนะฮะผ่อนคลาย ไม่ต้องกลัวนะฮะเพราะเราผ่านการเจาะมาเยอะแล้วครับนะฮะขยายหูก็เจาะมาแล้วนะฮะนะฮะ แก้มก็แค่จิ๊บๆนะฮะครับนะฮะ ผ่อนคลายเลยครับนะฮะคิดมากคิดมากจะบอกให้นะฮะ น้องบาสเป็นคนที่แก้มปุ่มๆนะฮะแก้มเหมือนผู้หญิงเลยนะฮะครับนะครับ ครับนะแค่นี้เองฮะถือว่าจบสิ้นกระบวนการเจาะนะฮะครับนะฮะเอามาทีมเธอดิเธอจะกลัวไปถึงไหนนะฮะผู้ช่วยอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ปิดปากครับนะฮะ เป็นครูพละฮะนะฮะช่วยพี่นะครับนะฮะ เธอบอกมีผัวเรียบร้อยน้องบาสนี่แหละผัวเขา <laughs> อย่าเพิ่งยิ้มนะเดี๋ยวหลุดนะรู้กันนะครับนะฮะ นี่เธอกินนักเรียนบ้างป่ะเนี่ย มีไม่มีอ่ะไม่กินนะฮะ เป็นพละ ชั้นไหน อ๋อม.1 ยันม.3 นะฮะโรงเรียนอะไร วัดตึกนะฮะอ๋อโรงเรียนวัดตึกนะฮะโอเคฮะพี่ประเมินให้น้องบาสได้เจ๋งมากนะฮะก็คือ1ไม่จมนะ2พอดีแก้ม3เป็นลักยิ้ม4ดูแลง่ายนะครับนะรับรองว่าไม่จมถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับการล้มการกระแทกกันนะฮะครับครับบาสนะฮะจับกระจกครับยิ้มครับนะฮะ นะฮะครับนะ ถูกใจนะนะฮะโอเคครับ ครับ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย อ๋อ20ครับนะฮะนะฮะไปได้เยอะครับนะฮะนะฮะ นะฮะ ก็ พี่แจ็คก็ห่างเราไม่กี่ปีเพิ่ง25เอง เฮ้ยอย่ามายิ้มอย่างนี้นะนะฮะครูเด็ด <laughs> นะ อายุเป็นเพียงตัวเลขจ้านะชื่ออะไรนะลืมไป ชื่อปาล์มอ๋อนะฮะ นี่ปีนต้นปาล์มเรียบร้อยแล้วเนี่ย อ้าวนะฮะอีกข้างต่อเลยครับน้องบาสสุดหล่อของเรานะครับนะครับ อย่าเพิ่งบาส อ่ะอ้าปากครับนะครับ เอาไป ครับโอ้โหทางนี้มันเหนียวจังวะนะฮะโอ้ยเฮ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 ้ยอย่ายิ้มนะครับนะฮะอย่ายิ้มครับนะโอเค
มันเกี่ยว
มันจะ
ไว้ไว้ไว้
โอ้ย เดี๋ยวอะไรวะเดี๋ยวก่อนนะฮะเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งนะฮะพี่กำลังจะถามมุมบอกอยู่
โอ้ย เดี๋ยวตัดออก
นะเอากรรไกรตัดให้หน่อยเดี๋ยวค่อยมาดัดให้นะนะฮะ ตัดออกไปก่อนนะฮะโอ้นะฮะว้าวนะฮะเดี๋ยวก่อนนะนะฮะ
ไปเกี่ยวเหล็กออกมาซะ
เกี่ยวเล็กเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิ้มเดี๋ยวพี่ใส่ตัวนี้กันอันนี้สำคัญกว่านะฮะเดี๋ยวเราไปดัดปากทีหลัง
ว้า อย่าเพิ่งหุบปาก
ไอ้ที่จริงแล้วไอ้ปากเรานะฮะพี่ไม่อยากให้ใส่หรอกเพราะมันเป็นของเทียม ให้เราไปดัดจริงหน้าเราจะหล่อขึ้นครับนะฮะ ไม่กี่ตังค์นะฮะไม่กี่ตังค์นะครับมาขอเสียบตัวนี้ก่อนแล้วก็ นะฮะมันออกมาง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ติดถุงมือออกมาเลยครับนะฮะ
เออมันหลุดออกง่ายเนาะ
เอามุมปากก่อนนะเดี๋ยวกัน
ไอ้เหล็กมันอะ
เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวนะฮะครับนะฮะเลย
เดี๋ยวจะเกี่ยวปากซะ
เดี๋ยวครับพี่ขออนุญาตตัดก่อนนะตัดเหล็กมั้งเลยนะ นะฮะขอไฟหน่อยขอไฟหน่อยขอไฟแล้วขอไอ้ตรงปากเรานะครับนะ อ้าวมาสองที่มือครับนะฮะท่านผู้ชมครับนะฮะกล้องเห็นแล้วใช่ไหมฮะว่าน้องแบบบาสเขาคาบกระดาษอยู่ฮะ ไม่ใช่เพราะอะไรนะครับเพราะว่าเหล็กดัดฟันครับมันเกี่ยวมือพี่แจ็คออกมานะครับก็เลยต้องมีอุบัติเหตุนิดนึงครับนะ ก็เป็นเรื่องตลกกันดี ครับก็หมดหน้าที่ของพี่แจ็คนะฮะนะครับกับการเจาะแก้มนะฮะให้กับน้องบาสนะฮะหนุ่มรูปหล่อนะฮะมาจากมหาชัยนะครับนะฮะ ที่เหลือก็ให้น้องบาสไปดูแลรักษาให้ครบ1 เดือนหรือว่าจะใส่ไปเรื่อยๆก็ได้ฮะ แล้วแต่ตัวเรานะฮะเพราะเราทำอาชีพอิสระนะไม่เกี่ยวกับใครเขาอยู่แล้วครับนะ โอเคครับนะฮะ ล็อกได้แล้วนะครับแน่นหนานะฮะ โอเคครับ เท่ครับนะฮะเดี๋ยวจะพ่นปากเก็บวัสดุก่อนนะ ครับนะฮะโอเคนะอันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะฮะเกี่ยวฟันไหมตรงนี้ ซึ่งที่ตัดไปได้แล้วนะฮะเพราะพี่ตัด 3-4 รอบครับมันจะมิดเลยนะฮะครับนะฮะ โอเคนั่งตัวตรงนะฮะ ครับกล้องจับหน่อยครับนะฮะครับนะฮะดูความหล่อเหลาและความเท่ของน้องเขาด้วยนะฮะ ข้อห้ามนะอย่าชนอย่ากระแทกนะฮะนะครับเพราะว่ามันจะอักเสบนะฮะเดี๋ยวมีไลน์พี่อยู่แล้วใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเราจะส่ง การดูแลรักษาทางไลน์ไปให้นะครับนะฮะอ้าวนะฮะจับกระจกดูครับนะฮะและยิ้มครับนะฮะครับนะ ฮะโอเคนะเคี้ยวดูนี้ว่ามันเกี่ยวเหล็กไหม ไม่เกี่ยวนะฮะนะครับนะโอเคได้ครับ
หรือข้างนี้มันจะหลวมไปหน่อย
ข้างนี้จะรวมไปหรือเปล่าดูดินะครับนะ
หรือมันติดเหล็ก
เอาทำไมมันหลวมจังอ่ะ16หรือเปล่า
16
นะฮะข้างนี้พอดีอ่ะนะครับนะเอาข้างนี้พอดี ข้างนี้หลวมไปไหมดูดิดูกระจกดู ลองกระจกดูนะถ้าหลวมพี่เปลี่ยนนะครับนะ หลวมเนาะมีปัญหาเกี่ยวกับการขบเคี้ยวนะเปลี่ยนนะ เปลี่ยนนะแต่ต้องเจาะใหม่นะครับนะ แต่ว่ามันก็ไม่เจ็บหรอกแต่ว่ามันจะดีกว่าคือมันกระชับขึ้นในบ้านไม่ได้เกี่ยวใช่ไหม นะครับโอเคเราจะสรุปกันแค่นี้ก่อนนะฮะครับนะฮะวันนี้พอใจนะได้มาเจอพี่แจ็คแล้วก็สบายใจนะฮะเจ็บไหมบอกกล้อง ไม่เจ็บนะฮะบ๊ายบายครับ โอเคครับ